ไปเริ่มสิพาเริ่มธุรกิจบังเกอร์ลองเบิ่ง
ได้ได้
สิเอาไปเอา supply มา ใส่ซอย
I'll bring it by.
กู เออสีบ่มาอีก วันตีน
เป็นมอไซค์เฉย
เออ ซน บัตรประชาชนกูบริสุทธิ์
<laughs>
ยังบ่เคยเฮ็ดหยังเลย แม้แต่อันยุงตัวหนึ่งกูยังบ่เคยตบ มันกล้าขี่รถชน
เหรอ ไม่ตบจริงเหรอ
แม่น แต่ถ้าเห็นนะมึงไอ้เอ้ย กินเลือดกูบ่
<laughs>
บาดนี้มึงเข้าไปแล้วมึงรับ อัน รับภารกิจเลยเอาเพิ่ม supply ฟรีเนี่ย
คืออะไรนะ เพิ่ม
supply ฟรี
supply
Welcome to Disruption Logistics, your number moving though.
พี่ชา
You'll need to start with some setup work.
ย
ภารกิจแรกมันคืออะไรวะ
There's a dune loader carrying the requisite supplies and ammunition.
จักฮู้แต่ว่า กูอยู่ไกลแรง
Pick it up and bring it to the bunker, and we can get the lab operational.
ก็เอาหม้องกู อยู่ไกลเกิน กูเข้ามากูได้เลยนี่
อืม
กูต้องเอาไปยัดใส่บังเกอร์ให้มึงบัดนี้ มึงสิได้ supply มา แล้วก็ท่าเวลาให้เงินขึ้น แล้วบ่ต้องเฮ็ดหยัง
อ้าวกูไม่ต้องทำอะไรเหรอ
เงินขึ้นแล้วค่อยเอาไปขาย อันท่าอยู่แถวนั้นก็ได้ดอก เพราะว่ากูได้รถมาแล้ว บ่หยังดอก ปกติเราต้องมาช่วยกันมาเอารถอันนี้
แล้ว supply ต้องเอาจากไหนวะ
นี่แหละ อันที่กูเอาไปนี่แหละ supply
อ๋อ
หรือมึงถามว่าอยากทางลัดแหน่ แต่หากช่วงแรกแรกบ่แนะนำให้ซื้อ
อ่าฮะ
เพราะเงินมึงจะเหี่ย เงินมึงจะเหี่ย เหี่ยเพราะว่ามึงยังบ่อัประบบป้องกันแม่นบ่ มึงเข้าไปในบังเกอร์มึงก่อนเลย สิสอน
เข้าไงวะ
เข้าไปในบังเกอร์
เข้าไม่ได้
อ๋อ ถ้ากูเอา supply ไปฮอดก่อนครับ
อืม
เดี๋ยวจะหัดออกเสียงภาษาไทย อ่านบังงะซื่อๆอ่านบังงะแล้วออกเสียง
อ่าฮะ
ฝึกภาษาไทย คนอื่นเขาฝึกภาษาไทยจากบทกลอน กูฝึกภาษาไทยจากมังงะญี่ปุ่น
<laughs> ตามจริงก็ฝึกได้หมดแหละ
เออ ขอแค่เราอ่านออกเสียงแค่นั้น
มาแล้ว โอ้โห อ๋อคอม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 
บินบินบิน
พงโด่งเลยนะ
อิหยังดอก มึงรับภารกิจแล้วมันอยู่ต่อหน้าต่อตากูเลย
อ๋อ
กูเลยแบบ เอ้า อยู่หน้าใกล้หน้ากู
เออ
คันนี้เหรอมึงซื้ออะ
ใช่
นี่ถ้าเบิ่งเข้ามาเบิ่งมันสิเป็นสะพาย
ได้ แรงแรงแรงรถมันแรง
สต็อก รีอิหยัง งานวิจัยรีอิหยังเนี่ย
รีเบา ไม่ใช่
ดีซีหยัง อะล็อก
ดีซีโร่
ดีซีอะล็อก อันแบบปลดล็อกมั้ง
อืม
โอเคมึงเลือกเป็น เข้ามาก่อนมึงเข้ามายังเนี่ย เข้ามาในบังเกอร์ยัง
กำลังเข้า เนี่ยกำลังเข้าเนี่ยอังดูไอ้อะไรมันเนี่ย
กูยังบ่เห็นมึงเลยยังไงยังโหลดอยู่นะ
เออ loading มาละ
Package received. The team are going to work.
ไปหน้าคอมพิวเตอร์
หน้าคอมนะ อ๋อเนี่ยเหรอของ
ที่เป็นสต็อกที่เอามาประกอบปืน ขาย
มาเดี๋ยวทาง ผิดทาง เออขึ้นได้นี่หว่าทางนั้น กูเดินอะไรของกูวะเนี่ย
กูไม่ได้ของ กูเข้าไปดิ เออ
อ่า
Okay, setup's complete. You can get started.
โอเค
You'll be resupplying the lab to
อัป
กลับมา
profitable
เกรด
วงจรปิดเนี่ย
business.
buy upgrade อ๋อ โห มีท่อ คนงาน
แนะนำให้อัปเดตคนงานก่อนก็ได้หรืออัปเดตอันระบบป้องกันก่อนก็ได้อันล้านสี่อะเอานำหลัง ล้านอะไรก่อนนะอันสีส้มๆนะ
1,155,000
1,400,000
โอ้โห
ราคามันบ่ลดให้กูเลย
Take a look at the staff management page to assign.
อันนี้ใช่ไหมที่เราขนมาเนี่ย
กูอ่านออกเลย รี DC อะล็อก ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวคือตรงนี้
เนี่ย ยังไม่แต่งไม่อะไรเพียวๆ
Stop stop แป๊บนึง
นะ
บาดนี้สิบอกวิธีหาเงินอีกอันหนึ่งก็ ที่มันสิเขียนไว้ว่า VIP work น่ะกดเข้าไปใน VIP น่ะ ได้อัน
อ่ะ
ช้อยแรกแล้วมันสิเขียนไว้ว่า
VP work
VIP work อืม
อันไหน
เป็นหม้องที่เราเฮ็ดภารกิจน่ะ กดเข้าไปแล้วก็ฆ่าคนน่ะสี่คน
อือฮึ Master อ่ะ
ภารกิจนี่เฮ็ดแล้วแล้วมันสิ อันแบบฆ่าอันเฮ็ดแล้วล่ะมันสิ cooldown 5 นาที
Diary อ่ะ start รู้สึกลำบากว่ะ
โอ้บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกล โอเค
เหมือนขโมยของปะ มันมีเหมือนเป็นกระเป๋าอะ
นั่นล่ะขโมยของ
เอาแล้วเหรอ
ยังมาบ่ทันฮอดเลย
รถบินได้
<laughs> ช่วงแรกๆกูก็เป็นคือ
ลิขสิทธิ์ โอ้ช ชนกลับไป โอเคถึงละ โอ้ย <laughs> ลงได้เหียกมาก
เนาะแต่ต
อืม
กล่องกูล็อกยังวะ
เออ
บอกเราล็อกเป่าในแฟกันตัวเอง
เนชแบงค์
Welcome to your office, boss. I'm your new executive assistant.
เฮียงค่ะ
I'm here to make life as easy as possible and to help this business run efficiently. The recreational area slash breakout space, going through to the executive suite. We're all set up to grow this company with everything a modern executive could want. There's the boardroom. The panels are easily swapped, so you can install a gun locker or a safe whenever you want to.
ของมึงเหรอวะกูต้อง ของมึงมึงเข้าไป ยังนี่
It's possible to knock through here and add some personal quarters,
เข้า ละ
อืม
somewhere to lie down, take some me time, look at the Dynasty 8 site for details.
ตอนนี้เลขากำลังแนะนำอยู่
Most important of all, though, is your executive terminal.
เอ้าคือจะว่า มาเทื่อแรกนะ
Here's where you'll access the SecuroServ Special Cargo Network to take this operation to another
เออ กูยังไม่เคย เข้ามา
กูนอนอยู่นี่
level.
เลยแหละ
I'll tell you all about it when you first log in. So that's it. Take a look around, get settled in. I'm at the front desk or on the end of the phone whenever you need me.
ถามขึ้นแล้ว
You sell on for profit.
คิวเบกโรส
Vehicle cargo is their new offering. You purchase a vehicle warehouse, then SecuroServ puts you
ชิคาโก
เห็นบอลเล่น แม็ก
onto different cars in the area to source.
คืออะไรวะเนี่ยออด
Once you've sourced the cars,
เลือกไงให้
you
เราควรเอาอันไหนโกดัง
เลือกว่าจะซื้อ
warehouse them and sell them onto a highly vetted customer base when you want to.
เรือนหลัง ใด
โกดังหรือว่า ลงรถดี
Special vehicle works a little different. These are complex operations SecuroServ had planned and prepared for clients using state-of-the-art customized vehicles.
ถ้าได้เงินมึงมักแนวใดภารกิจ โกดัง สิเป็นอีกแบบหนึ่ง ภารกิจโรงรถเป็นอีกแบบหนึ่งเอาบ่สิพาไปเฮ็ดเบิ่งทั้งสอง
They trust only their best performers with
แบบอะ
ลงรถเลยดีครับ
these tasks, so we'll need to make some headway with vehicle cargo before taking this on.
อ่ะเดี๋ยวออกมา สิพาไปเฮ็ดให้ ออกมาจาก CEO มึงนะ
Vehicle cargo.
เอา what the fuck
สิพาไปเฮ็ดแบบว่ากูมีทั้งสองแบบ
Okay, if you want to start trading, you're going to need warehouse space to
ให้กูไปเลือกก่อนใช่ไหม
เดี๋ยว
store the cars. See what's on the market and make your purchase.
อืม ให้มึงพามึงเฮ็ดเบิ่งก่อนว่าแบบใดมันจะได้เงินดีกว่า
โอเคได้
นี่มันก็บัดนี้มันก็สิให้ฆ่าคนมาฮอดตำแหน่งกล้องละลงก่อนลงก่อนบัดเข้ามาฮอดกล้อง
ยิงเลยเหรอ
เดี๋ยวมันยังมีชีวิตอยู่มีคนขับมีคนขับมีคนขับ
คนขับคนขับ
บัดนี้เอากล้องมาน่าจะตายแล้วห้ามให้รถระเบิดเท่านั้นแหละ
เอาไปต้องคันนี้ใช่ไหม
ขับรถมาเออลางเทื่อมันก็สิส่งมาเป็นคันดีเดียวลางเทื่อมันก็สิมาเป็นแบบสปอร์ตสามกล่องแต่ส่วนมากมันสิเป็นสปอร์ตสามกล่องมากกว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่อันนี้น่ะกูพ้อเทื่อแรกมันน่าจะกำลังเข้าอัปเดตมาใหม่
เหี้ยทางพัง รู้คำอ่านแต่แม่งไม่รู้ว่ามันเขียนยังไงรู้คำพูดมันอะ
วายแปลว่า แนวนั้นใส่สูตรในเกมอ่านอยู่ก็เลย
มันคำศัพท์เลยนี่หว่า
นี่คือภารกิจสำเร็จ
อ๋อ แต่มันไม่มีเวลานับเลยนะ
เฮาเฮ็ดเร็ว
อ๋อ
ได้มาสามกล่องขายได้36,000เฮาเสียไป18,000มึงกำไรเฮาเท่าใด แต่ถ้าเก็บไว้หลายๆกล่องราคาสิแพงขึ้นเรื่อยๆ
อือฮึ ทำอะไรเนี่ย
แค่นั้นล่ะ แฮ่งเก็บหลายแฮ่งแพง อันนี้มาลองอันส่งรถเบิ่ง
จ้า อืม
120ไปแล้วครับจังหวะนี้ เดี๋ยวตอนยกจะได้เท่าไหร่
ETR 1โอ้
เป็นรถขาดยังวะ
พี่ไง เรายิงได้ใช่ไหม
หามยิงรถ ยิงคนได้แต่หามยิงรถโอเค
โอเค
โอ้ มึงฟังดีๆเพลงมันม่วนนั่นได้บ่รู้อะ
อืมสนุกสนุก
แต่เด้กำลังจะยิงซอยเลย
เรียบร้อยมาแล้วเหรอ วิ่งเงินเงินเงิน
<laughs>
คันไหน
นั่นนะคัน
อ๋อคันสีแดง
เออ นี่ขาด
ข้างในนี่มีอะไรบ้าง โห ลงนี่บุ้มเลยนะเนี่ย
ค่อยๆออกไปค่อยๆออกไปถอยหลังออก แต่คือส่วนคือเพิ่มเงิน บัดหลังจบภารกิจนี่ไปหอนลงรถเนี่ยคือกูเป็นคนเสียเงิน เอาดิ
เจ้าของคนเสียเงินเหรอ
ไอ้ เหลืองอะ เออ ถ้าว่ามึงเป็นของมึงมึงก็เป็นคนเสียไง
อ๋อ บ้านใครพามาขโมยรถบนเขาไอ้เหี้ยไม่ขโมยรถแถวบ้านเขาวะ
นะกูสิเสกรถบินได้มาคุ้มกันมึงเนาะ กูย้านบิ๊กไซมันถืกรถมึงคือเก่าแหละ
โดนแน่ๆ คือมันจะมีคนไล่ยิงเหรอ
แบบนี้ไง เห็นจุดแดงบ่
โอ้ชิต
เห็นบ่โซนนี่ โซนนี้คือเงินเกิด
อ๋อ ไม่ได้วะออดไปยากมาก ตาย คือไปยาก
มึงก็ตาย
อืมตาย
ภารกิจนี่ยากจักหน่อยแต่ก็ม่วน แต่ม่วนนำหยังดอกบ่รู้คือกันหากูกันอยู่ ถ้าว่าลูกปืนดกๆแหน่ก็ยิงฮอยิงหยังถิ้มไปเลยก็ได้ กูเสกมาสู้เลยสัส เมคานิกจ๋ารับพี่หน่อย เมคานิก ระวังมีฮออีกลำหนึ่งไปหามึง
เฮ้ยมันไปละ
คือกูอยู่เทิงภูนี่มึงบ่รับสายกูเลยแม่นบ่
ฮะ
มึงบอกว่าเมคานิกเนี่ย
อ๋อ
มินิ มินิซัมฮอป
ซัมฮัม
พยายามอย่าให้เงินมันขึ้นหลายเงินมันจะตันอยู่32,000ถ้ากูขายมากูก็ได้เงินประมาณ20,000กว่ารวมค่าเสียอันเอาไปแต่งอีก
โอเค
ลดราคา มานี่เรามีหยังจะโอเวอร์อยู่
ห่อ จากนั้นก็เอาไปขาย
น่ะเฮ็ด เงินบัดนี้ขั้นตอนการขาย ขายไปจักรอบหนึ่ง เห็นแล้วหมั่นไส้ว่ะกูอยากขายเลย ไปขายขายขายไอ้เหี้ย
ไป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 
เออ
พร้อมจัดส่ง
Okay, it's us against them out there. We've put a lot into this deal, so let's get it done.
นี่เดฟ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 ให้กู นำให้กูนำ
Bring the cars to the buyer, look out for other organizations.
เดี๋ยวไปฮอดจุดใดจุดหนึ่งเราจอดรถลงไป
That's it.
ยิงพวกนั้นให้เบิดก่อนมันจะบ่มีคนมาตามรบกวนนะ
Let's do this, people.
โอเคได้
จอดยิงกับผมแม่งเลย ออกห่างๆรถแต่ก็ยิงแม่งทิ่มเลย
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยกูโดนอะไร
บอกเลยว่า ปืนมันยิงโคตรแรง
ยี่ที่
เวลา15 นาทีไหม ถ้ามันมาจากจุดนี่ล่ะ มาติล่ะ กูจะไกลแท้
เล่นแม่งอยู่วะ
ระเบิดไปดีสัตว์เอ้ย
มาแล้วหนึ่ง
ไอ้เหี้ยมาใหม่ละ โอ้โห แม่ง หมุนๆไป สัตว์
เสื้อเหลืองเสื้อเหลือง
เบิดยังวะ
ไม่รู้อ่ะน่าจะหมดแล้ว
เบิดก่อน
เคลียร์ทางเลยอ้อน
เอ้ยมันเสนียเลย
ระเบิดเคลียร์ทางเลย
ไปเรียบร้อย
ระเบิดเคลียร์ทางได้ไหม
บ่ต้องเคลียร์ค่อยๆลงไปมันเบิดแล้วนี่ ด่านนี้มันจะขับง่ายเห็นบ่ จะบ่มีหยังมาไล่เราขับแบบชิลๆไปเลย
โอเค เย็ดแม่ ไอ้เชี่ยมึงลอยทำไมวะมึงอย่าบั๊กดิ
กูเสียแล้วทำภารกิจนี้
โอ้โหแม่งสปาวต่อหน้าไอสัตว์เกือบชน เย้ย
มึงบ่ลดแต่กูลดเอ้ยแต่กูลดเงินเฟ้อของกูเอง
เหรอ
อืม คันกูมึงบ่เป็นหยังเดะคันของกูมันถลอกเด้ ดีดีดี สวย
เออ คันอย่างสวย
ในความรู้สึกกูนะกูว่าอันส่งรถนะมันสิได้เงินเร็วกว่านะ ได้เงินเร็วกว่าอิหยังวะ
อืม ดีกว่าไปรับของ
ได้เงินเร็ว อืม
ส่งกล่องส่งของ
ได้เงินมาละ200,000 4เด้อ แป๊บเดียว
เออ อย่างดี
ให้มึงเลือกมึงสิเอาอันใด
รถนี่แหละง่ายสุดละ
Looks like those cars are.
เท่าที่กูดูมานะ
ถ้าว่าถ้าบังเกอร์นะบังเกอร์เฮิงช่วงนี้นะแต่คือกูนั่นท่าได้
อือฮึ
อัปแม่งไปบักหลาย